บะหมี่แห้งไม่เกี๊ยวไม่ผัก แต่พิเศษหมูแดงไม่ได้แล้วนะครับ ก็คุณมาดึกอะ ลูกค้าเขาเอาไปกินหมดแล้ว
งั้นเอาเท่าที่มีก็ได้ค่ะ
รอแป๊บหนึ่งไม่เกินห้านาที มาแล้วครับ บะหมี่แห้งหมูสูตรพิเศษของทางร้านปอบะหมี่เกี๊ยวที่ใครกินก็ต้องยิ้มออกมาทุกคน เป่าด้วยนะครับมันร้อน โอเคปะ
อร่อย จริงๆแล้วคอนเซปต์ของทางร้านเนี่ยพ่อค้าต้องยิ้มให้กับลูกค้าด้วยหรือเปล่าคะ
อืม กินเยอะๆนะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะกินให้หมดเลย
ไม่ปรุงเลยเหรอ
อืม ไม่ค่ะ อร่อยอยู่แล้ว
มาบ่อยๆนะ
เดี๋ยวจะมาทุกวันเลยค่ะ
ผมก็จะเปิดทุกวันเหมือนกันนะครับ
ไปเหรอ
ผู้ชายคนนี้สัญญาจะรักเธอเสมอ ไม่ว่านานแค่ไหนเธอจะไม่หายจากใจฉัน